โอ้โห
ทำเนี่ย
เราถ่ายบอกน้ำพี่น้องก่อน
โอ
เขาไปบอกกันกันได้
้ พี่น้องจะไล่หลายมือ สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ วันนี้เราจะไหว้ทั้งหมด4ทิศกันเลย โอ้โห ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ บรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากเหมือนงานภายในยังไงไม่รู้ นะคะยิน
ขอบคุณจริงๆครับ
เนาะอบอุ่น ฮะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะตัวเอง อุ้ยฉันอยากได้ ขอบคุณค่ะ อ๋อไปหลอดสื่อหัวหน้ามากเลยเนี่ย แสดงว่าโดนตก พี่บอย อ๋อเพื่อน พี่บอย บอกพี่บอยมาเอาซิ
พี่บอยศิริชัย
เวลาบอย อันนี้บอยอุดรแหละ
บอยบุรม
พี่บอยเขาเรียกไปเอาติ๊บเอาไหมคะคุณพี่หน้าตาดีที่สุดแล้วค่ะในวงใช่ คนชื่อบอยหล่อทุกคนค่ะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนชื่อบอยไหม โอ้ มันตอบได้
อยากเป็นแฟนชื่อบอยจังเลย
เลือกไอ้นั่นไปบอกได้อะไร เอา ค่ะ เอาล่ะเข้าไปแนะนำตัวได้ไหม
เอา
ค่ะ ขออนุญาตจะหน่อยนะคะมาหาเงินเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า